ขายอยู่นี่บ่ได้กำไรจักเทื่อ
บ่ ผู้ใดเนี่ยเตี้ย
มีแต่ว่าขาดทุน เสียพึ่ง
เอาคันได้นะผมว่าได้อีหลี100
ฮะ
200ก็ว่าได้เอา
ขาดทุนเบิดปี
พ่อแม่พาตัวมาตั้งแต่น้อยๆตัวมาแต่น้อย
เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าดู
ป่าเอ้ยเจ้าจะนั่น
ๆตั้งแต่อยู่ในอู่พวก
คนนี้
แม่ตัวว่าสร้างมาแล้วสร้างมาแล้วต้องให้
เดี๋ยว แล้วที่นี่ได้ตัวบ่เนี่ยคนนี้ตัวบ่นี่ตัวบ่
ตัว
เจ้าตัวบ่
นี่ผู้พักตัว นี่แหละคุณพับตัว
มาเจอพ่อสมานพ่อสมานสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มื้อนี้วันพฤหัสแล้วนะมื้อน่ะพ่อ23แล้ว
ครับแมน
พาพี่น้องมาที่บ้าน หนองขาม ตลาดนัดโคกระบือของกำนันแสงทองเรามี2มื้อครับวันจันทร์กับวันพฤหัส
ครับ
พ่อสมานคือพวกทั้งหมดได้แดงเต็มรถเลย ได้อันไหนเนี่ยครับนุ่มกับสาว
นุ่มนุ่มหน่อยตัวหนึ่งครับ
อ๋อนี่บักลานเนี่ยเตี้ย บักลานี่ คือพูดเท่าไหร่ ว่าเท่าไหร่พ่อเนี่ยบักลาเนี่ย
4,500ครับ
อ่องปองอยู่ท้อง4,500เอาไปใส่หญ้าก็ดีเหลี่ยมมองๆขึ้นนะพ่อเนาะ
ยานมมาหลายเดือนแล้วครับ
แล้วลาตัวที่สองตัวเหลืองๆนี้ด้วยพ่อ
ตัวนี้12,000ครับ
อันนี้แม่
แม่ครับคุณแม่ครับ
135พุ่นแล้วนะพ่อเนาะ
135ขึ้นแล้วครับ
ส่วนสองตัวนี้แดงดีทั้งน่ะ
ครับสองตัวนี้แดง
แดงดีทั้งอันนี้เป็นน้องกับอ้ายกันติครับมีจังได
ครับ คนละแม่พอเดียวกัน
แต่ว่าพ่อเดียวกันมาติได้แดงดีนะพ่อเนาะ ลาตัวนี้เครื่องดำหางก็ดีอยู่ หน้าตาก็สวยพ่อสมานสองตัวนี้ว่าเท่าไหร่คุณพ่อ
สองตัวผมว่าเดี๋ยว27ครับ
2 เขียดต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อได้ครับ
พี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงนะครับ โทรหาพ่อสมาน
มีว่าเหนือตัวบ่ นี่ครับ
ส่วนเบอร์พ่อสมานก็ตามนี้ครับ 0972389252 แล้วก็ 0967573435 ค่อยโทรหาพ่อสมาน ห้อยเขียนน้องนกเขาวันนี้มาที่คอนสวรรค์ชัยภูมิเลยครับเลยมาแม่ลูก ห้อยเขียนว่าแม่เขานี่ตีจากโตแล้วเนาะผ่านลูก
ได้ตัวแรกนี่ตัวแรกนี่ตัวแรก
บักลาในตัวแรกที่น่ะ
ตัวแรกเลยหมามันใหญ่เนี่ยพอมีเสียงแมนอยู่ว่ะ
มันที่เป็นงัวสไตล์เขาเนาะงัว กลางๆก็บ่เชิงว่าใหญ่แท้ก็ใหญ่ที่ว่ากลางๆ135พอแล้วความสูงแล้ววะตอนนี้ท้องแล้วได้ครับผสมแล้วบ่
บ่ครับบ่ทันผสมเลย
ยังบ่ทันขึ้นติครับ บักลานี่ประมาณจักเดือนแล้วห้อยเขียน
มันก็จะมา6 เดือนนะหรือ6 เดือนกว่าแล้วล่ะ
เอา สูงเข้าท่าด้วยเนาะ
ครับรูปรอ
ฮะ
รูปรอดีพ่อม
รูปหล่อ
หนังหนาน้ำ
ห้อยเขียนว่าจังไดแม่ลูก สองตัวนะครับ
ครับมา26,000ครับเปิดไว้กับเพื่อต่อตามกันนี่แหละ
ราคาเปิดจากน้อยเขียนเนาะ
ครับ
ต่อแล้วห้อยเขียนเอาเบอร์มาก่อนครับผมมา
ครับ 0884836088 ครับ
หอยเชียนหนังนกเขาเลยครับเด้อเนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องคอยต่อเราครับ
เอาไปก็มีโอกาสได้ผสมไว้นี่แหละเนี่ย
เมืองแล้วเนาะ ลูกชายเราก็ พอ
นาดี
ใช้ได้อยู่ครับ เอาไปไว้ในคอกเอาไปขุนครับในบักลาเนี่ย
มึงเสริมตะเม
มันดื้อ
มึงจะเขาจังไหนนั่นน่ะเรียกบอกอยู่บ่วันน่ะ อยู่บ่วันน่ะ
<laughs>
เหมือนโพดเว้ย
ห้อยเชียนหมันนี่ครับเด้อ
ครับผม ขอโทษออกปัจจัยงามไปเบียดนั่น
อันนี้ของเสียน้องมาจากหนองบัวขาวเป็นงัวสาวทั้งคู่ พอวันเพิ่นเปิดไว้32,500สองตัวนะ ก็ที่ประมาณเท่าไหร่อายุแล้วอะครับนะ
มันสิบ่2 ปีหรอวะ
เบิ่งแล้วก็ใกล้ที่ขึ้นแล้วเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
ครับครับ
เอาไปเลี้ยงก็พอได้อยู่ดอกครับนะส่วนในห้อยก็ ราคานี่ก็ต้องต่อกันหลายเติบพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ผู้ที่เอาไปต่อครับนะ
ผู้อยากได้ผู้อยากขาย
สีเป็นไดครับเบิ่งดูเบิ่งสดสวงเบิ่งรูปร่างเด้อ
สีดีอยู่ สีก็บ่ขี้ร้าย
ถ้าผู้ที่เอาไปเลี้ยงอะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้ขอเบอร์แล้วครับนะ กับคันบ่ไก่กระส่งให้ละมั้งราคานี้เนาะประวันเนาะเอามันบ่
ครับ ครับ
แดงดีอยู่ครับนะ ถุงก็ที่100เท่าใดพอวัน135พอได้บ่สองตัว
ได้อยู่ดอก
พูดถึงก็อายุถึงแล้วเนาะอีกน้อยก็น่าจะขึ้นแล้วเบิ่งกันเนาะ
ครับครับ
เชิญลองเอาเบอร์มาได้ครับ
ครับ 0951604282 ครับ
ลดได้หลายอยู่เนาะราคานี้เนาะ
ครับรถได้อยู่ครับ
กับคันบ่ไก่ก็ส่งให้พี่น้อง
ครับ
มันมาได้เชิญน้องเด้อ
ครับผม
นี่ของพ่อมานะครับบ้านเมืองน้อยยังบ่าได้สาวน้อยแดงดีแล้วนะ
มันเหลือตัวเดียวแกลงมาแล้วว่าท่าน
หั ว บ่ได้เฮ็ดเขาหรอกครับลูกบ้านๆก็ที่
4,500
7-8 เดือนนั่นแหละว่าเท่าไหร่ก็พ่อราคา
ฮะ
เท่าไหร่ครับ
14,500
14,500ต่อเลยนะพ่อมาเนาะ
เออ
เอาเบอร์มาเลยครับมา
0833816822พ่อมา
ไปส่งพร้อมเลยครับเด้อคันบ่ไก่อะ
เออ
มันมาเด้อพ่อมาเด้อ
อันนี้ ม้าขายตัวเล็กอะขาดทุนขาดทุนเลยพี่ ถ้าผมพ่อเจ้าผมเห็นเจ้าได้ผมได้เชื่อเลย
หาบ่มี คิดเดี๋ยวน้ำ เพิ่นนั่นอยู่ น้ำกำนันเขาอยู่
ตัวอยู่ครับ
เสียชิดแก้งสนามนางมื้อนี้หลาน้อยผู้น้อยมื้อไหนครับเนี่ย
ครับ
แม่เข้าไปเสียที่เขาโดดมาเที่ยวน้ำ
แม่เขา แยกมาแล้วครับเขาแยกให้ครับ
อ๋อแล้ว
มันเหลือเขาถามซื้อถามขายให้กันเลยซื้อมากครับ
หลาน้อยก็เลยโดดขึ้นรถมาเที่ยวน้ำว่าเตี้ย
ครับ
ว่างในละสองตัวในเสียชิด
สองตัวนี้ว่า9,500ครับสองตัวนี้ครับ
โอ้เอาไปดอมแล้วเสียชิดเนาะ
ครับเลยขายให้เพิ่นแล้วล่ะตัวนี้
เตี้ยเพิ่นเอาแล้วเหลือตัวไหนนะ
ครับ ขายให้ป๋าหมานทั้งชัยภูมิหมดแล้วครับ
เหลือตัวไหนนะ
เหลือตัวมุมหมดครับ
เอาตัวมูลเท่าไหร่ครับ
เหลือตัวนั้นอยู่4,500ครับน้อยๆครับเนี่ยต่อรองได้พร้อม
อ๋อ 4,500 เอาเบอร์มาก่อนมาเสียมา
ครับ 0935678198ครับ
เพื่อพี่น้องอยู่ได้งัวเลี้ยงค่อยโทรคุยกับรถส้นตูด้วยครับเด้องัวอยู่บ้านเนาะเราบ่ได้เอามาเนาะ
ครับ ทั้งน้อยทั้งใหญ่มีหมดแหละครับ
มีหลายอยู่ครับ
ครับผม
บ่ได้เป็นงัวเลี้ยงงัวขุนงัวอะไรมีเบิดครับ
ครับ
เสียคิดประมาณนี้ครับเด้อ
ครับผม
พอพี่น้องเบิ่งว่าหลาตัวนี้เป็นสายหู ของเจ้าของตลาดนะครับกำนันแสงทองเป็นงัวสาว140 135พอได้อยู่ครับ ก็แดงเดียงน้อยอยู่เพื่อพี่น้องสายหูจึงได้สายหูครับไปในคอก ส่วนบักหลาอยู่ใกล้ๆกันนั่น พี่น้องไทยบ้านมาเอาไปดอมไว้แล้วครับมาขอไปเลี้ยงต่อแล้ว นางหูนี่ว่าเท่าไหร่ครับกำนัน
14,000ครับ
ต่อเลยนะครับเนาะ
ครับครับผม
คันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องพร้อม
ครับผม
มาขอเบอร์ไว้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
0923544112
กำนันแสงทองไปโทรต่อแล้วนะครับเด้อนะ
ครับ
อันนี้พ่อวิชัยบ้านโคกกองคอนสวรรค์นะครับเนี่ย เราเอาบักหลานี่ไม่พี่น้องเบิ่งเพราะที่จริงก็มาฉีดยามาครับนะ
ฉีดยาเอาเพิ่น
เป็นลูกของพ่อพันธุ์ในคอกเนาะ
ได้คอกลูกพ่อมัน
เราที่เน้น
พ่อมันลูกบักกันมดแดงลูกบักเที่ยตรงศูนย์พ่อมันนะ
งัวผูงัวทับ
เราไปทำ
ได้จากเดือนแล้วครับบักหลาเนี่ย
14 เดือน
14 เดือน
ไปที่เดือนขาอยู่
ไอหัวเขานี่มันเฮ็ดมาหรือว่าธรรมชาติครับ
หัว
ครับ
เอายาแต้มหมดแล้วเฮ็ด
อ๋อท้าอ๋อ
เท้า
ตอนนี้เราสูงเท่าไหร่ครับบักหลาเนี่ย
130
ที่ได้ยินดอกครับ130อ่ะ14 เดือน แต่เบื้องรอบันไดแต่เบื้องละ เขาหนาวที่นั่นน่ะไข้เขาหดน้อยนึงเขาหนาวเนาะ เอามาฉีดยายังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ครับกล้ามเนื้อบ่ทันเต็ม
อ๋อเจ็บ
เลี้ยงมันบ้านเนาะคุณพ่อ
เรียกมันว่า
เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอย่างบ้านเฮานี่ล่ะว่าติ เปิดบ่เนี่ยเปิดเท่าใดคันเปิดไว้อะครับเนี่ยเปิดไว้เท่าใดครับ
33,000
33เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้ในคอกที่ขอเบอร์ไว้มั้งครับเพื่อคนโทรหาเบอร์โทรศัพท์
โอ้ยมือผมไม่ได้เอาไม้ก่อนโทรศัพท์ก็ถือ
บ่มีโทรศัพท์อีก
มีโทรศัพท์อยู่บ้านก็
โอ้บ่ได้พกโทรศัพท์มาอีก ค่อยโทรถามเจ้าของตลาดก็ได้ดอกเนาะ กำนันแสงทองก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ขอเบอร์กำนันแสงทองไว้ พอวันจากแก้งคอนะได้บักหลามาหนึ่งตัว บักหลาน้อยตัวนี้คุณพ่ออันนี้นะเป็นบวกไทยในบ่ได้เหรอ
ครับก็ไทยไงนี่ล่ะ
เป็นแต่เลี้ยงง่ายซะล่ะ
ครับเลี้ยงง่ายมันเป็นกำพร้าตะน้อย
ว่าไว้จะได้บักหลาเนี่ยครับ
ว่าไป5,500ครับคุณหมอ
ต่อเลยเนาะ
ครับต่อได้คือเก่าล่ะไปส่งได้คือเก่าคันบ่ไกล
ครับแต่ว่าคันไก่กับซอยคันน้ำมันแล้วเด้อครับราคา <laughs> มิตรภาพ พอวัดเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
0986571492ครับ
มื้อนี้พ่อบุ้งบ่ได้มาที่มื้อไหนครับ
มื้อนี้พญบุ้งไปซุ่มแพ
โอ้เดินทางไกลแล้วมื้อนี้เดินสายแยกวงแยกวงเพราะว่า
แยกกันมื้อนี้ เป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกมันลามดี
พี่น้องยังค่อยโทรถามแล้วเบิ่งนะครับเด้อเนี่ยว่าไปหรือยังครับบ่ไปก็ต่อเรา เพราะว่ามันมันนี่ครับเด้อ
ครับผมครับ
มัน
หัวจับพึ่ง
รอบ่ รอบ่ครับเนี่ย
เออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าไทยบ่ครับเนี่ย งัวไทยเนาะ
ไทย
บักหลานี่ไทยนะครับเนี่ยไทยแท้ๆแล้วครับนะ
บ่แม่นงัวเวียดนาม
บ่เป็นงัวพม่าหรอกครับงัวไทยแท้ๆนี่แหละ
งัวไทยน่ะเอาเลย
งัวพ่อใหญ่ปึ้งพ่อใหญ่ปึ้งเลยว่าห้อยบุญส่วน บ้านห้วยวงห้วยว่า
งัวไทยแท้วะเดียว
เนี่ยไทยแท้
แม่นงัวเวียดนาม
ก็ไทยมัน
ออก
เอาเลย
พ่อปึ้งพ่อปึ้ง อันนี้เป็นงัวไทยแท้ๆบ่ครับ
ไทยบ่ไทยแท้ดอกครับมันก็ขึ้นมาน้อยนึงยังมีน้ำใจ
โอ้
เอาเจ้าบ่เป็นไทยแท้หรือ
อยู่ พุ่นไทยแท้แม่พุ่นแม่ไทยแท้พุ่น
ฮะ เจ้าบ่เป็นไทยแท้ติเจ้าอ่ะ
ไทยแท้ถ้าไล่หนีเขมร
เจ้าเป็นอันไหนก็บอกว่าไทยแท้
ไล่หนีเขมร
ไทยกลางไทยกลาง
เจ้าน่ะเตี่ย
ไล่ไปเขมรรถ
ผมไทยเปอร์เซ็นต์100%
ไล่ไปเขมรเลย
บ่แม่นเขมร
อันนี้ไทยแท้ไทยแท้บ่แม่นเวียดนาม
แล้วก็ ก็เจ้าของเราก็เป็นไทยแท้
บัตรประชาชนก็ บัตรประชาชนก็ไทยแท้
โอ้เรารับมุกประทัน
ไทยแท้นั่นน่ะ
เรารับมุกประทัน
ไป4,000ไปส่งเขา
โอ้ยขออีกเจ้าหน้าเอ้ยผมก็ขาดทุนหลาย
วันนี้เขาเกินหมอฉีดยาอะไรไปส่ง
ทั้งตัวทั้งอย่างอีก
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ต่อกันอยู่นะเปิดไว้
เราให้4,000ผมจะอีก 400
เจ้าเปิดไว้เท่าไหร่ โอ้ 4,400 เปิดไว้อ๋อได้กันอยู่ดอก
ครับ นี่ก็ขอทั้งค่าตั๋วทั้งไปส่งอีกพอโอ้ย
อันนี้เป็นบักหลา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไปเลี้ยงจังน้อยก็ที่อ้วนดีได้เนาะ
มันดีโอ้ยอ้วนขึ้นนี่ก็ได้ 6,000 แล้ว
ได้กำไรอยู่ แล้วขอซี
ขอทุนคืนที่ป่ามันขอกำไรเด้อเดี๋ยว
ได้กันอยู่ดอกครับ
สี่ตัวร้อยก็มี
ใส่สุภาพได้อย่างมาครับมื้อน่ะ
ได้กบมาครับ
เอาตลาดงัวด้วยนี่แหม
เอากบมาขายเด้อมาขายงัวอยู่แต่ก่อนมาขายงัวตอนนี้มันมีงัวบ่มีก็มีกบก็เอากบมาขาย
มาขายกบ กบเจ้าของดีครับเนี่ย
กบเจ้าของเนี่ยเลี้ยงไว้กินมันลายอะไรก็เอามาขาย
อ๋อเรานึกว่าไปจับมา
มันเรียกมันลายอะไรก็กินบ่เบิดก็กินบ่ไหวก็เอามาขายนะ
โอ้แบบที่สองมาอีกแล้ว
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ100 100เดียว
100เดียว
แล้วเดี๋ยวกินได้
ก็ซ้ำลอตเตอรี่นี่แหละ4ตัว5ตัว100ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่6ตัว100ช่วยสุภาพเอาเบอร์มาให้เพื่อพี่น้องในห้อยเพิ่นโทรหา
0890 3ตัว 2488
เสียอยู่บ้านไหนเพื่อพี่น้องไปเอาอยู่บ้าน
อยู่บ้านยางไว
ยางไหวคอนสวรรค์ชัยภูมินะครับโทรหาเราได้
คอนสวรรค์ ครับ ว่ามาโลดเดี๋ยว
เราเฮ็ดฟาร์มกบพร้อม
ครับมีกบขายอยู่ กบก็มีไก่ก็มีเด้อไก่บ้าน
ไก่บ้านก็มี
85 บาท
เป็นที่ว่าคืออหย่างโล
โลนึง85 บาท
ไก่เปลี่ยน
ครับไก่ไก่สดไก่เป็นตัวเนี่ยมีให้
อ๋อ ไก่เป็นตัวครับครับ
อยากได้มานี้ตลาดหนองคามเนี่ยมารถมา
นัดกันนะพ่อ
ครับตลาดหนองคามเนี่ยมาเลย
น้องพ่อฉบับ วันจันทร์กับพฤหัส
อยากได้กบอยากได้ไก่ มีให้หมด
นั
งัวก็มี
ดเราเลยครับวันจันทร์กับพฤหัสว่าจะเอามาเอาเมื่อไรก็บอกเรา
วันจันทร์วันพฤหัสเด้อหนองคามมามีให้กบก็มีไก่ก็มี
ครับครับครับ
85 บาทไก่สดไก่เป็นตัว
กบก็ พันซื้ออะไรลดราคาให้พ่อมกบก็ได้
ไก่มีชีวิต85 บาทโลนึง
ครับผม
ไก่หนุ่มๆสาวๆ อันนี้ก็กบหนุ่มๆสาวๆ